สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็เอากางเกงยีนรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งของ Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง เลยก็ว่าได้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีการทำปลอมนะครับเลียนแบบออกมาเยอะมากๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่ถ่ายคลิปวันนี้นะครับเป็นเดือน สามนะครับ เดือนมีนานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม นะครับเดี๋ยวเราจะเอากางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นของแท้นะครับ ซึ่งเป็นของแท้นะครับ เอามาให้ดูนะครับว่ามันเป็นลักษณะหน้าตายังไงนะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบกับสินค้าที่ท่านกำลังจะซื้อดูนะครับ ว่าสินค้าที่ท่านกำลังจะซื้อเนี่ยนะครับ มันมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ไหมนะครับ ซึ่งซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าบางร้านเนี่ยอาจของแท้อาจจะไม่เหมือนตัวนี้ก็ได้ เพราะว่า อ่ามันอาจจะยังมีพวกสินค้าที่เป็นล็อตเก่าอยู่นะครับ สินค้าที่เป็นล็อตเก่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ สินค้าที่เป็นล็อตเก่า มันจะอาจจะมีป้ายแปะอยู่ตรงนี้นะครับ ป้ายกระดาษแปะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีป้ายอยู่สองแบบนะครับ ป้ายสี ขาวๆนะครับ กับอีกป้ายแบบป้ายป้ายสีส้มๆนะครับ ก็คือเป็นรุ่นเก่านะครับ แต่รุ่นที่ผลิตออกมา ในปีตั้งแต่ประมาณสักปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันละกันนะครับว่า ตอนนี้นะครับมัน ของแท้ Super Black ของแท้ดีกว่า Super Black ของแท้นั้นดูยังไงดูตรงไหนเป็นแบบไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
สำหรับท่านที่ต้องการสอบถามราคาสินค้า ท่านสามารถสอบถามได้ทาง ไลน์ แอท Keng Studio ท่านสามารถค้นหา ไลน์ แอท Keng Studio ได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ เข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ เข้าที่ค้นหา เข้าที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ at sign K E N G S T U D I O กดค้นหา เมื่อขึ้นมาท่านกดแชทและส่งสติกเกอร์หรือข้อความทักทาย เราจะตอบกลับท่านในทันที
กางเกงยีนรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black นะครับ รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นกางเกงยีนทรงกระบอกนะครับ กางเกงยีนทรงกระบอกตรง ไม่มีกระบอกเล็ก ไม่มีขาเดฟนะครับ ถ้าเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง เฉยๆแบบนี้นะครับ เป็นทรงกระบอกย้ำนะครับ ว่าเป็นทรงกระบอกตรง ไม่ใช่ทรงกระบอกเล็ก ไม่ใช่ทรงขาเดฟนะครับ ถ้าที่ไหนบอกว่ารุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นกระบอกเล็กขาเดฟอะไรพวกนี้ อ่าไม่ใช่แล้วนะครับ อันนั้นก็ไม่ใช่แล้ว นะครับต่อมานะครับ Super Black เนี่ยนะครับ ป้ายของเขาเนี่ยจะเป็นปะเก็นนะครับ ป้ายจะเป็นปะเก็น ส่วนป้ายนะครับ ป้ายที่ ปั๊มอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรรูปนะครับ รูปแล้วแล้วก็ตัวหนังสือที่ปั๊มลงไปนะตอนปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้อาจจะมีม้าตัวเล็ก เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยู่ที่หัวม้าอะไรอย่างนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่นี่คือในยุคปัจจุบันที่เขาขายกันอยู่ที่ทำผลิตออกมาล่าสุดแล้วกันนะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยู่ที่ขาม้าตรงนี้นะครับ ไม่มีมาอยู่ตรงหัวม้าแล้วนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ากางเกงยีนตัวนี้ผลิตเมื่ออ่าสัปดาห์ไหนปีไหนนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาป้าย Red Tab นะครับ ป้าย Red Tab ของ Levi's Super Black เนี่ย จะใช้ E ตัวเล็กนะครับ จะใช้ E ตัวเล็กแบบนี้นะครับ E ตัวเล็กไม่ไม่มี Big E นะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black นะครับ นี่นะครับ จะมีป้ายสอง สอง สองหน้านะครับ หน้าหนึ่งจะเป็นอักษรเรียงตั้งตรงให้เราอ่านสะดวกแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ หัวจะกลับกันแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งหัวจะกลับกันแบบนี้ อันนี้คือของแท้นะครับ กางเกงยีน Super Black ก็คือกางเกงยีนที่ใช้ผ้ายีนสีดำนะครับ ย้อมสีดำนะครับ ย้อมสีดำ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีด้ายสีดำนะครับ ที่เห็นเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ไม่ใช่สีขาวหรือสีเงินอะไรพวกนี้นะครับ เวลาด้ายเวลามันย้อมสีเนี่ย มันเขาเรียกว่าด้ายมันเป็นพวกพวกโพลิเมอร์โพลีเอสเตอร์ เวลาอ่าโพลิเมอร์อ่ะเป็นเป็นมีผสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาย้อมสีมันอาจจะไม่ได้ดำเหมือนผ้านะครับ เวลาโดนไฟโดนอะไรมันก็อาจจะดูสะท้อนออกมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่ไม่ได้ถ่ายจากกล้องเนี่ย มันจะไม่ได้ออกเป็นสีเงินเงินสะท้อนแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ ตรงนี้กันครับด้านหน้านะครับ ของแท้นะครับ Super Black รหัสผ้าจะใช้รหัสผ้า ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับ จะใช้รหัสผ้า ศูนย์หกศูนย์ จะใช้กระดุมสีเงินนะครับ จะใช้กระดุมสีเงินนะครับ นี่กระดุมมันจะเป็นสีเงินนะครับ ส่วนหมุดนะครับ หมุดจะเป็นสีทองแดงแบบนี้นะครับ สีทองแดงแบบนี้ สีทองแดงแบบนี้นะครับ ไม่ว่าผลิตปัจจุบันหรืออดีตนะครับ ก็จะใช้กระดุมเงินหมุดทองแดงแบบนี้นะครับ ส่วนรหัสผ้าของเขานะครับ จะใช้รหัสผ้า ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับสำหรับ Super Black นะครับ เวลาดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรหัสผ้าอยู่ แต่ก็จะมีบอกที่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับรหัสผ้าก็จะอยู่ที่ป้ายริบบิ้นด้านในกางเกงขอบกางเกงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ รหัสผ้า ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับ เวลาเวลาดูของแท้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็น Super Black นะครับ จะเป็นรหัสผ้าจะเขียนว่า ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกหกศูนย์ ก็คือรหัสผ้าสีดำของ รีวาย นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วของแท้นะครับ ของแท้เนี่ยนะครับ ป้ายที่ติดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเขียนว่า สามสิบแปดคูณสามสิบ ก็คือ เอว สามสิบแปด คูณ สามสิบ ก็คือความยาวของขาก็คือ สามสิบ นะครับ ถ้าของแท้เนี่ยนะครับ ยังไงยังไงตรงนี้ต้องตรงกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น สามสิบแปด สามสิบ สามสิบแปด สามสิบ เหมือนกันนะครับ ถ้าของปลอมเนี่ยบางทีเขาจะไม่เขียนขนาดตรงนี้นะครับ จะไม่เขียนขนาดตรงนี้ จะไม่มีขนาดบอก ถ้าของแท้เนี่ยจะต้องป้ายต้องมีขนาดบอก แล้วก็ต้องตรงกับป้ายประเก็นตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับของแท้นะครับ ของปลอมเนี่ยมันจะทำมาแบบ พิมพ์มาทีเดียวจำนวนเยอะๆอ่ะแล้วก็มาแปะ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 เอามันก็ไม่มีบอกขนาดมั่งอะไรหรือบอกรหัสหรือบอกขนาดไม่ตรงบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็สังเกตแล้วกันนะครับสำหรับของแท้ ป้ายของแท้กลายเป็นแบบนี้นะครับนี่ บอกขนาดเอาไว้ชัดเจนนะครับนี่ครับสามสิบแปด สามสิบนี่นะครับ นี่ครับ นี่ Levi's Strauss นะครับมีเขียนหมดนะครับของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าท่านไปเจอ ตามตลาดนัดหรือตามอินเทอร์เน็ตที่เขียนบอกว่า อ่า Super Black ของแท้ทรงกระบอกเล็กนู่นนั่นนู่นนี่อ่ะก็ก็ขอเขาดู อ่าแบบนี้ละกันแล้วก็ปัจจุบันนะครับป้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับติดที่ขอบกางเกงด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับและต่อมานะครับกางเกงยีนของแท้นะครับจะมีสติกเกอร์แปะตรงนี้นะครับบอกรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง Original นะครับแล้วก็บอกขนาดอีกนะครับบอกขนาดตัวนี้ เอว สามสิบแปด คูณสามสิบก็คือ เอว สามสิบแปด ยาวสามสิบเหมือนที่ บอกไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับต้องตรงกันนะครับมันต้องตรงกันนะครับถ้าถ้าบางตัวอาจจะไม่มี อ่าสติกเกอร์ตรงนี้เพราะว่ามันอาจจะหลุดไปก็ได้นะครับบางทีอ่ามันอาจจะหลุดไปอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยมันต้องตรงกันนะครับสามสิบแปด สามสิบก็ต้องสามสิบแปด สามสิบนะครับเนี่ยนะครับมันมันจะต้องตรงกันนะครับ กระดุมเมื่อกี้คุยไปแล้วนะครับว่าเป็นกระดุมเงินนะครับแล้วก็ต่อมานะครับต่อมาเรามาดูที่ ด้านในกันนะครับตัว ถ้าเราอาจจะดูของแท้แล้วก็มีจุดดูตามที่ผมบอกไปข้างต้นแล้วนะครับแล้วก็มีจุดดูอีกนะครับมีจุดดูอีกนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับหลังกระดุมเนี่ยนะครับ มันจะมีรหัสเลขเขียนอยู่เห็นไหมครับตัวเนี้ยเขียนสี่ เก้าอีกเลขหนึ่งเบอร์อะไรไม่ทราบผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับใช้ดูผ่านกล้องนะครับไม่แน่ใจว่าเลขแปดหรือเลขสามนะครับแล้วก็เลขห้านะครับ ซึ่งกระดุมตรงนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเลขบอกรหัส โรงงานที่ผลิตกางเกงตัวนี้นะครับซึ่งนะครับมันจะมีอยู่ในป้ายริบบิ้นเมื่อสักครู่นี้ครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะมีบอกอยู่ซึ่งมันจะต้องตรงกันนะครับอย่างตัวนี้นะครับเขาจะเขียนไว้ว่า รหัสกระดุมหรือรหัสโรงงานก็คือโหมันไม่กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสขอโทษทีนะครับเดี๋ยวผมวางแล้วเดี๋ยว ถ่ายชัดๆอีกทีนะครับนี่นะครับ อ่า สี่เก้าแปดห้านะเห็นไหมครับเลขข้างล่างสี่เก้าแปดห้านะครับเลขตรงนี้นะครับสี่เก้าแปดห้านี่นะครับจะต้องตรงกับกระดุมตรงนี้นะครับสี่เก้าแปดห้านะนี่นะครับ นะครับ ต้องตรงกันนะครับของแท้นะครับเวลาดูนะครับ ดูแบบนี้นะครับตรงกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่ากางเกงยีนตัวนี้นะครับผลิตนะครับ ขายใน ยุคปัจจุบันนะครับตัวนี้จะผลิตเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ดูที่ป้ายเมื่อกี้เหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้นะครับดูตรง ซี ดับเบิลยู เนี่ยนะครับจะผลิตศูนย์เขาจะเขียนว่า ซี ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ดสองสอง นะครับ นั่นก็คือนะครับการผลิตเนี่ยผลิตสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดเรียกเป็นสัปดาห์นะครับไม่ใช่เดือนนะครับศูนย์เจ็ดนี่คือสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับสัปดาห์ที่เจ็ดก็น่าจะอยู่ประมาณเดือนกุมภานะครับเดือนกุมภานะครับปีคศสองสองนี่คือปีคศนะครับปีคศ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเราก็รู้จะรู้ว่ากางเกงยีนตัวนี้นะครับ ผลิตเมื่อสัปดาห์ที่ เจ็ด นะครับ ปีคศ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ด้านบนก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือรหัสผ้า ศูนย์หกหกศูนย์ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรหัส ของเขาผมผมไม่มั่นใจนะครับ ยังไม่บอกดีกว่าว่าเป็นรหัสอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นขนาดนะครับที่จะบอกซึ่งต้องตรงกันอยู่แล้วนะครับ ของแท้ต้องตรงกันหมดนะครับ บอกขนาด แต่ก็อาจจะมีบางตัวนะครับรีวายเขาอาจจะติดป้ายตรงนี้มาผิดนะครับ ขนาดมันอาจจะผิดนะครับ ขนาดมันผิดแต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็ จะเป็นอ่ามันอาจจะมีการผิดพลาดได้นะครับไอ้ตัวนั้นนะอาจจะเป็น rare item ก็ได้นะครับ ถ้าเขาติดมาผิดแต่มันไม่ใช่ของปลอมนะครับ ซึ่งบอกแล้วว่า ผิดพลาดจุดเดียวไม่ใช่ว่ามันจะกลายเป็นของปลอมเลยนะครับ ต้องต้องดูหลาย ๆ จุดประกอบกันนะครับ จุดต่อมานะครับ จุดต่อมาเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีกระดาษนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่ามันจะมีกระดาษแปะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีบอกรายละเอียดนั่นนู่นนี่นะครับ นั่นนู่นนี่ของของรีวายเอาไว้นะครับ จะดูได้ก็ อ่าลองไปหาภาพเก่าๆดูนะครับ แต่เขาแต่เขาไม่เอามาติดตรงนี้แล้วเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ เขาเอามาปั๊มนะครับ เอามาปั๊มลงที่กระเป๋าตรงนี้แทนนะครับนี่ นะครับ ที่เป็นกระดาษแผ่นๆนะครับเขามาปั๊มตรงนี้แทนนะครับ นี่ครับเขาปั๊มไว้ตรงนี้แทน ต่อมานะครับ ต่อมา อ่า เวลาเราดูของแท้เราก็ต้องมีตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็เป็นเจ้าป้าย Silver Lining นั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ด้านในของขากางเกงนะครับ เดี๋ยวผมขอหาสักครู่นะครับ นี่นะครับก็เป็นเจ้าป้าย Silver Lining นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในกางเกงยีน Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง Original นะครับ ไอ้พวก ห้าศูนย์หนึ่ง แอล วี ซี ไม่มีนะอ่า ห้าศูนย์หนึ่ง แอล วี ซี ไม่มีแล้วก็ ห้าศูนย์หนึ่ง Made and Craft แอล เอ็ม ซี นี่ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันมีไหมนะครับจำไม่ได้จริงๆนะครับ แต่อาจจะน่าจะมีนะครับ ต้องดูเป็นตัวตัวไปนะครับ ซึ่งเจ้าป้ายเนี่ยนะครับ มันจะมีดิ้นเงินอยู่ตามที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปแล้วนะครับเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ อาจจะดูไม่ชัดนิดนึงนะครับ เพราะว่ากล้องมันไม่ได้ซูมเนี่ยมันจะมีดิ้นเงิน แล้วก็มีรหัสของมันอยู่นะครับ ของแท้นะครับต้องมีนะครับต้องมีถ้าตัวไหนไม่มีนะครับ อาจจะลืมติดมานะครับ อาจจะลืมติดมา แต่ว่าเราสามารถดูตรงส่วนอื่น ๆได้นะครับว่า มัน มันเป็นของแท้ไหมนะครับ อาจจะไม่แต่น้อยครับ ถ้าจะลืมก็คือน้อยท่านท่านอาจจะได้แจ็คพอตจริงๆนะครับ แต่แต่น้อยนะครับ ถ้าเป็นงานนอกนะแต่ถ้าเป็นงาน Make in Thailand เนี่ยจะไม่มีนะครับไอ้ป้ายเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Make in Thailand ไม่มีนะครับ แต่บางตัวก็มีนะครับ คือของไทยเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นของช็อปเมืองนอกเนี่ยนะครับ ต้องมีป้ายตัวนี้นะครับ ต้องมีป้าย Silver Lining แบบนี้นะครับ ก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามว่าเวลาเราดู Make in นะครับ ว่ากางเกงยีนตัวนี้นะครับ ผลิตที่ไหนนะครับ เราสามารถดูตรงไหนนะครับ บางท่านนะครับ ไปดูอ่า ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ มีอินโดนีเซียมีอะไรนั่นนู่นนี่นะครับอ่าเวลาดูประเทศผู้ผลิตนะครับ ประเทศผู้ผลิตเนี่ยนะครับ อ่าเราดูที่ป้ายตรงนี้ก็จริงนะครับ มันมีชื่อประเทศเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่เขาไม่ได้เขียนนะครับว่า make in นะครับเขาไม่ได้เขียนนะครับ คำว่า make in จะเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ข้างบนนี้เลยนะครับบรรทัดแรกเลยเห็นไหมครับ อย่างตัวนี้นะครับเขียนว่า make in Egypt นะครับ make in Egypt นั่นหมายความว่ากางเกงยีนตัวนี้นะครับกางเกงยีนตัวนี้ผลิต ที่โรงงานผลิตของกางเกงยีนลีวายที่ประเทศอียิปต์นะครับ ถ้าเป็น make in Mexico เขาก็จะเขียน make in Mexico make in ยู เอส เอ make in Thailand อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เวลาดู make in ดูที่บรรทัดแรกนี้เท่านั้นนะครับ ที่อื่นไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ make in นะครับ ไม่ใช่ make in นะครับ make in ให้ดูที่บรรทัดแรกนี้เท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็ดูที่หลังรีเวทนะครับ ของแท้นี่ครับต้องมีปั๊มแบบชัดเจนเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ trick อีกนิดนึงนะครับ trick อีกนิดนึงนะครับ ถ้าท่านไปเจอกางเกงยีน ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็เลขกระดุมหลังกระดุมเนี่ยนะครับ เลขหลังกระดุมเนี่ยปั๊มเลข ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าปั๊มเลข ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ย ยศอ่าถ้าท่านคิดไว้ได้เลยว่าเป็นของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ากางเกงยีนลีวายเนี่ยนะครับ แทบจะไม่มีปั๊มเลยนะครับ เลข ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับ เคยเคยมีอยู่พักหนึ่งเมื่อสมัยก่อนนานมากแล้วนะครับ แต่สมัยเนี้ยรับประกันได้เลยว่า ไม่มีปั๊มเลข ห้าศูนย์หนึ่ง แน่นอนนะครับ ถ้าตัวไหนนะครับ ท่านไปหยับขึ้นมาแล้วปั๊มเลข ห้าศูนย์หนึ่ง อ่ะ ถือได้เลยว่าปลอมแน่นอนนะครับ ปลอมเกือบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่านะครับ ถ้าปั๊ม ห้าศูนย์หนึ่ง อ่ะนะครับ แต่แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็เคยมีปั๊ม ห้าศูนย์หนึ่ง ในของแท้อยู่แต่ว่านานมากๆแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เห็น ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นนะครับของแท้ แล้วก็ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยนะครับแล้วปั๊ม ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับ ว่าถ้าท่านหยิบกางเกงยีนแล้วเขาบอกว่าของแท้แล้ว แต่ว่าหยิบขึ้นมาแล้วปั๊มเลข ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เลขโรงงานแบบนี้นะครับ อันนั้นน่ะ ตีว่าปลอมได้เลยนะครับ กางเกงยีนลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black เนี่ยนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้ว่ามันเป็นกางเกงยีนที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ แล้วก็มีการปลอม เยอะมากเลยนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยซื้อของแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือซื้อลีวายครั้งแรกเนี่ย อาจจะเสียรู้คนขายได้นะครับ ว่าเป็นลีวายของแท้แต่เขาเอาของปลอมมาขายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาท่านไปซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูแล้วก็ เอาคลิปผมอ้างอิงก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นสินค้าใหม่เลยนะครับ ที่ขายอยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ที่ขายคลิปอยู่นี้นะครับ พวกป้ายพวกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็อาจจะเปลี่ยนตำแหน่งไป รูปป้ายนี้อาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนสมัยเก่าๆนะครับ ถ้าท่านไม่เจอสินค้าที่เป็นสมัยเก่าๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะ ไม่ใช่ของปลอมนะครับ แต่ท่านต้องดูนะครับ ต้องดูส่วนประกอบอื่นๆ ส่วนประกอบอื่นๆ เพิ่มเติมด้วยนะครับ ที่จะดูได้ดีที่สุดเลยนะครับ ก็ดูที่ เจ้า เม็ดอ่าหลังเลขกระดุมเนี่ยนะครับ ต้องตรงกับป้าย ด้านในนะครับ แต่ถ้ามันไม่ตรงอาจจะเจอแจ็คพอตตัวป้ายไม่ตรงเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยครับของแท้เนี่ย พวกบอกขนาดเนี่ยสามแปดสามสิบอะไรพวกนี้มันจะต้องตรงกันกับป้ายพวกนี้ต้องต้องตรงกันนะครับ ของแท้เขาจะ ทำตรงนะครับ ไม่ไม่มีมาเขียนสามแปดสามสิบแล้วแต่ตรงนี้เขียนว่าสามสองสามสี่อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสังเกตตรงนี้นะครับ ท่านสังเกตตรงนี้ได้นะครับ ของแท้นะครับ ต้องดู ส่วนประกอบหลายๆอย่างนะครับ อย่าไปดูส่วนประกอบอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าดูส่วนประกอบอย่างเดียวเนี่ย ก็ดูได้แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรมันก็อาจจะยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าท่านแบบเป็นมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าอย่าง อ่าอย่างผมเนี่ยนะครับ ซึ่งผ่านกางเกงยีนลีวายมาเยอะนะครับ ก็พอจับดูอย่างเงี้ยเราก็จะรู้นะครับว่า อันนี้เป็นของแท้หรือของปลอมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านซื้อของแท้มาใส่สักตัวหนึ่งนะครับ ลองใส่ดูนะครับ ลองจับดูนะครับ แล้วเวลาท่านไปเจอสินค้าที่เป็นของปลอมเนี่ยท่านจับขึ้นมาเนี่ย ผมรับประกันเลยว่าท่านจะรู้ทันทีนะครับ รู้ทันทีเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่น่าใช่ของแท้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ซื้อของแท้ดีที่สุดนะครับ ถ้าท่านสนใจสินค้ากางเกงยีนลีวายของแท้นะครับ ก็สอบถามผมมาได้นะครับ ที่เพจจำหน่ายยีนลีวายทาง Facebook นะครับ เพจ Keng Studio นะครับ ทาง Facebook นะครับ หรือทาง ไลน์ นะครับ ก็เป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์ แอทไซน์ ก่อนนะครับ ไอตัว A กลมๆนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Keng Studio ต่อท้ายนะครับ แล้วก็ค้นหาทัก ไลน์ มาสอบถามได้นะครับสำหรับกางเกงยีนลีวาย ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับของผมเนี่ยของแท้เนี่ยแท้ตลอดชีพนะครับ ไม่ได้แท้แค่สามวันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สนใจสินค้าของแท้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับการเลือกซื้อกางเกงยีนลีวายของแท้ของท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ